มีเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ แล้วเขาก็จะแพ็คสวยงามอย่างดี ซักสะอาดเรียบร้อย อาจจะมีเสื้อผ้า อาจจะมีถุงมือ อาจจะมีผ้าพันคอ แต่เขาห้อยเป็นชิ้นๆนะคะ ไว้ในพื้นที่สาธารณะ แล้วบอกว่า ถ้าคุณต้องการใช้ คุณสามารถนำไปใช้ได้
ครับ
ในต่างประเทศนะคะ
ครับ
แล้วบ้านเราก็มีคนเกิดไอเดียแล้วเอามาทำ ณ วันนี้ที่ได้ยินจากตู้ปันสุข หนึ่งตู้ ห้าตู้ ปัจจุบันนี้ทั้งประเทศ มีขึ้นมา สองร้อย กว่าตู้แล้ว
อ่า
ในแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละเขต แต่เรื่องราวที่ได้ยินต่อมาก็คือเรื่องราวของตู้ปันสุขนั้น กลายเป็นเครื่องมือของคนที่ ไม่เข้าใจ ใช้คำนี้ดีกว่า เพราะเขาอาจคิดอะไรที่ยังไม่ใช่ อาจจะมองเห็นว่า เอาไหนๆมันเป็นเขาให้มาละ เขาบริจาคมาละ เราเอาไปดีกว่า แต่ในการเอาไปของเขาน่ะ เขาไม่ได้คิดเผื่อคนอื่น
ครับ
หรือเขาอาจจะลำบากมาก สังเกตเสียงสองนะคะ
ครับ อ่า
ลำบากมากของเขา ลำบากเพราะตัวเอง คิดว่าตัวเองลำบากคนเดียว ก็เลยเอาไปซะหมดเลย แต่อันนี้เป็นเพียงห้าเพจที่เราเห็นนะคะ
ครับ
ในขณะที่อีกหลายๆเพจ เชื่อว่าพรุ่งนี้ก็คงจะมีเรื่องราวของตู้ปันสุขตามมาทั้งสัปดาห์ พี่อยากคุยเรื่องนี้เพราะพี่มีความรู้สึกว่ามนุษย์เรา ในความเป็นพุทธศาสนิกชน เรื่องของการแบ่งปัน เรื่องของการให้ทาน เราถือเป็นปัจจัยหนึ่งของชีวิตเมื่อมีโอกาสเมื่อมีจังหวะ
ใช่ใช่
เหมือนที่เรากำลังทำรายการตอนนี้ เราก็กำลังหนึ่งแบ่งปันวิชา วิชาการพูด วิชาพัฒนาบุคลิกที่เราสอน วิชาการที่จะใช้โทรศัพท์มือถือให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงานประจำวัน วิชาการที่เราเรียนรู้ว่าการเป็นนักข่าวเมื่อได้ข่าวอะไรก็ตามที่มีผลกระทบต่อสังคม ก็ควรจะมีโอกาสในการนำเสนอในทุกช่องทางที่เราสามารถทำได้ นอกจากเราทำหนังสือพิมพ์ นอกจากเราทำรายการวิทยุแล้ว การจัดทำรายการลักษณะเชิง Facebook Live แบบนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจ ก็เป็นเรื่องดีที่อยากให้มีหลายๆคนมาชวนกันคุย
ใช่ครับ
ชวนกันคิด แล้วเราก็อยากผลิตรายการคุณภาพอย่างนี้นะคะ
ครับ
ให้สังคมได้รับรู้ว่าคุณเองก็สามารถเป็นนักจัดรายการได้
ใช่
คุณเองก็จะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการส่งข่าวที่เป็นข่าวเชิงสร้างสรรค์ให้เราช่วยนำเสนอได้
ครับ
และขณะเดียวกันคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะคุณคือเจ้าของประเทศ คุณคือเจ้าของโลกนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ
เรามาแบ่งกันปันกันในสิ่งที่เราสามารถทำได้
ครับ ครับใช่
และถ้าเกิดว่าคุณให้ความร่วมมือ
อ่า
ก็ถือว่างานชวนคุยชวนคิดของเราประสบความสำเร็จนะคะ
อ่า
ในขณะเดียวกันเราก็ยังพัฒนารูปแบบของการผลิตรายการออกไปเรื่อยๆ เพื่อให้คุณได้เห็นได้รู้ว่าจริงๆแล้วในโลกโซเชียลจะมีทั้งส่วนที่เป็นประโยชน์กับเรา และส่วนที่เป็นประโยชน์กับสังคม และส่วนที่กระตุ้นเตือนให้สังคมต้องย้อนต้องกลับมาคิด และสิ่งที่เราพูดวันนี้นะคะ เรื่องราวของตู้ปันสุขที่แบ่งปันกัน กำลังพูดถึงคนหมู่น้อย
ครับ
ที่อาจจะมองตู้ปันสุขกลายเป็นตู้
อ่า
ที่คุณสามารถกอบโกยได้
อ่าเป็นตู้โลภมากเป็นตู้โลภมากเอาไปเยอะเกิน นะครับอืม
เขาอาจจะเดือดร้อนมากก็ได้ค่ะน้องศักดิ์แต่ในเรื่องของความเป็นจริงแล้วนะคะ
อ่าอาจจะเดือดร้อนมากแต่เราเรา ครับ
ในเรื่องของความเป็นจริงแล้ว ควรจะคิดถึงในแง่ที่ว่า ตู้ปันสุข กติกาเสริม คือหลังจากที่คุณเอาไปแล้ว เมื่อคุณมีโอกาส มีจังหวะ หรือคุณหาได้ คุณต้องเอามาแบ่งปันคนอื่นต่อ นั่นคือกติกาของตู้ปันสุขที่หลายๆคนรับรู้และหลายๆคน ไม่อยากรับรู้ และอีกหลายๆคนที่มีความคิดเพียงแค่ว่า ขอให้ได้แค่ ซื้อของของกินของแห้งของใช้ไปใส่ในตู้ปันสุข ก็ถือเป็นความสุขที่ได้แบ่งปัน เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องดีที่เราอยากเล่าในสัปดาห์นี้ค่ะคุณศักดิ์คะ
ครับครับ
แล้วคุณศักดิ์เองตอนนี้การประสานในเรื่องของ เสียง
อ่า
ถ้าเกิดว่าเสียงสองเสียงนะคะ เจอกันแล้วทำให้เสียงก้อง คุณศักดิ์ก็
เดี๋ยว
แบ่งทีละ
แบ่งโอเค
คุยกันทีละโซน
โอเค
อย่างของพี่พอคุยเสร็จแล้วคุณศักดิ์เสร็จลง
ครับ อ่า
และคุณศักดิ์ก็
ครับ
นำเสนอของคุณศักดิ์ที่พี่สามารถได้ยินด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ อ่า ดีมันเป็นอย่างนี้ ก็เข้าใจอยู่ว่าอ่าการช่วงที่ผมทำกับ บกเก่ง ครับ
ครับ
อ่ากับบกเก่งนี่รู้สึกว่าจะจะไม่จะไม่เป็นอะไร นะครับแต่ทีนี้ พอบางบางครั้งการที่เราอาจจะทำแบบ มัน อาจจะไปแพ้คนสวยตอนมาเห็นหน้าจริงๆก็ได้พี่เพราะว่าเห็นพี่อุ๋มนี่โอ้ยสวยสวยมันตื่นเต้นตื่นเต้นกับความสวย
จวดเลยใช่ไหม เฮ้ย
นะครับขอบคุณมากครับพี่อุ๋ม
กันแถวดี
ขอบคุณป๋าโจขอบคุณหลวงพี่วัดนะครับตอนนี้ ทราบว่าที่วัดนี่ตู้ปันสุขไหมครับตู้ปันสุขของที่วัดไม่ทราบว่า
พี่ยังคิดเลยนะ
อ่า
ว่าตู้ปันสุขน่าจะอยู่ที่วัด
หลวงพี่หลวงพี่อาพาธนี้เป็นไงบ้างหายยัง เนาะเอามาให้กำลังใจรู้สึกว่าจะเป็นหลานพี่อุ๋มหรือเปล่าเนี่ยมาให้กำลังใจตะกี้ อ่ากดไลค์เข้ามาขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ผมดูไอ้นั่นไปด้วยพี่อุ๋ม
ครับ
ดูอ่า เฟซบุ๊กไลฟ์ของเราไปด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
จะต้องกดอ่าแชร์กดไลค์กด พร้อมๆกันหลายตู้ช่วงนี้ อ่าผมอาจจะไม่ได้มีภาพขึ้นมาแทรกนะพี่อุ๋ม
ครับ
แทรกเพราะว่า อ่าการที่จะต้องภาพขึ้นมาแทรกเนี่ยตอนนี้มันอาจจะ มันมันมันมีสองมือเนาะ ครับตอนนี้มันอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่
ได้ค่ะ คือสักไม่ใช่ทศกัณฐ์ใช่ไหม
นะครับ อ่า ใช่ใช่ นี่เราก็ดีใจที่แต่ละคนอยู่เห็นหน้ากันครับตุ้มก็อ่า
ค่อยๆพัฒนาค่ะ
ฉากหลังรู้สึกว่าสวยต่อไปอาจจะมีคำหวานอยู่ด้านข้าง ครับตอนนี้หาโลโก้คำหวานมาก่อน ครับเอาตู้กับข้าวมาก่อนนะครับ
<laughs> เอาให้ชัดก่อนว่าจะเอาโลโก้ไหน
อ่า ครับอ่ะ
ได้ค่ะ
ท่านไหนที่อยากจะมาออกรายการกับเราอย่างนี้นะครับอ่าก็มาร่วมกันได้นะครับ ว่า
เราต้องการทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วนะคะการทำ Facebook Live
ส่งไลค์ส่งแชร์มาเยอะมากนะครับ วัน นี้นะขอบคุณนะครับขอบคุณ
สามารถพัฒนาทักษะไปได้เรื่อยๆ
ครับ ครับ
ซึ่งเรื่องแบบนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะประชุมอบรม หรือว่ามีกิจกรรมในในการประชุมสัมมนาของท่านท่านก็สามารถที่จะให้เราไปแนะนำได้
อ่า ครับ ติดต่อทีมงานเรานะครับ ครับพี่ ครับติดต่อทีมงานงานเรามีงานที่มีคุณภาพครับหรือว่าจะอ่ามีขอให้บอกราคาแบบไม่เยอะอยู่ราคาไม่เยอะราคาแบบ
มันมีทั้งราคาคุณภาพ
กันเอง
ราคามาตรฐาน แล้วก็ราคาสนับสนุน
ครับครับ
เรามีทิศทางหลายๆรูปแบบนะคะ ที่เราจะพัฒนาการทำงานของเราไปเรื่อยๆ
ครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่าในโลกโซเชียลนะคะ เราไม่จำเป็นต้องรอให้เขามาป้อนเราอย่างเดียว บางครั้งเราเองก็สามารถที่จะป้อนอะไรเข้าไปในโซเชียล
ครับ
แล้วก็ทำให้ทุกคนอยากเห็นอยากรู้ อยากทำ แล้วก็สนุกกับมัน ใช้ให้คุ้มกับที่เราจ่ายค่าเช่ารายเดือนรายวัน
ใช่ครับ
หรือจะเป็นแพ็กเกจใดๆก็ตาม น่าจะสนุกกว่าไหมคะ แต่ถ้าท่านใดนะคะ
อ่า
มีความรู้สึกว่าเป็นความสามารถเฉพาะทางเฉพาะบุคคลจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ทุกคนที่พูดได้ ทุกคนที่มีกิริยาอาการปกติ ก็สามารถพัฒนาเทคนิคทักษะ รวมถึงการที่เราจะเข้าอยู่ในรายการในทุกๆสภาวะได้ไม่ต่างกันละค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมกันนะครับตอนนี้ผมกำลังจะแชร์ไปที่กลุ่มรักบ้านเป็ดนะครับแล้วก็กลุ่มตลาดออนไลน์และไทยโมเดลนะครับแล้วก็
มั้ง โอเค
วันนี้อาจจะแชร์ไม่เยอะพี่อุ๋มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
กำลัง
ถ้าแชร์ไปเยอะนี่บางบางบางครั้งเราไลฟ์อย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหากับครับก็เลยว่าค่อยๆทยอยทำครับ
พะวงอยู่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็บอกญาติพี่น้องทุกท่านนะครับอยากจะดูรายการแบบบ้านๆแต่คุณภาพระดับมือโปรนะครับแล้วก็อยากจะให้เราไปทำงานให้ในหน่วยงานของท่านนะครับพี่อุ๋ม
เอาให้คล่องตัวกว่านี้ก่อนดีไหม
เอาให้คล่องคล่องซะก่อนตอนนี้ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับไม่เห็นหน้ากันเดี๋ยวเอ้ยก็ยังว่าพวกนี้มาบอกไทยพ่อหน้ากันนี่คือตอนนี้เรากำลังจะปรับนะครับปรับรายการ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับปรับเวลา
เพื่อให้เกิดความเป็นมาตรฐานมากขึ้นนะคะ
นะครับ อ่าใช่ใช่
เพราะบางทีเนี่ยการใช้ภาษาถิ่น เราจะใช้กันในวันอังคารกับวันพฤหัส
ครับครับครับ
ส่วนจันทร์พุธศุกร์ที่เป็นการไลฟ์สดเราจะใช้ภาษาไทยกลาง
ใช่ครับ
ส่วนอังคารกับพฤหัสเราจะใช้ไทยอีสาน
อ่า อ่า แบบอ่าก็จะแบ่งให้นะครับผู้ใดอยากล่ำครับส่งก่อนล่ำมาก็จะไปออกอากาศ
อ่าส่งก่อนแล้วมาวันอังคารกับวันพฤหัส
อ่าวันพฤหัสเด้อครับเด้อ
ผู้ใดอยากเล่นลิเกเล่นลำตัดส่งมาจันทร์พุธศุกร์
นะครับ อ่า ครับส่งมาส่งมานะครับ
ผู้ใดอยากสวดสารพันยะเลือกได้ทุกวัน
อ่า ใช่ใช่ อันนี้เราก็ต้อนรับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็มีไลฟ์มาบ้างแล้วก็มี ผมพยายามที่จะพูดแล้วก็อาจจะซ้ายขวาบ้างเพราะว่า มันมีจอมันเยอะเพราะว่าผมจะต้องควบคุมด้วยนะครับแต่ดูคนสวยๆดูพี่อุ๋มไปก่อนแล้วกันนะครับดูพี่อุ๋มไปก่อนแล้วก็ไม่แน่พี่อุ๋มอาจจะมีแบบไม้ปิ้งไก่นะครับไม้ปิ้งไก่มาโชว์อย่างเงี้ยมีป้ายมา
ใช่ค่ะ <laughs>
เออพูด <laughs> ป้ายมาอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยววันหลังจะต้องไปเซตคอมให้พี่อุ๋มแล้วก็นำเสนอมีมีนำเสนอแบบ PowerPoint สอนแบบทางออนไลน์เลยครับสอนบุคลิกภาพวันละหนึ่ง
ครับ ได้ค่ะ
point วันละ one page เขาเรียกวันละ หนึ่ง one page ครับก็อาจจะส่งว่าเทคนิคการแต่งตัวอย่างนี้นะครับอาจจะเป็นวันวันวันจันทร์ชุดสีเหลืองแต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่เป็นรุ่นชุดแบบสวยที่อุ๋มสวยวันนี้ครับอ่า ครับ ก็คือ
ให้กำลังใจกันไปพี่น้องเอ๋ย
รายการของเรานะครับ แล้วตู้ข้าวพี่อุ๋มเป็นยังไงบ้างตู้ข้าวแถวนั้นมีหรือยัง
ยังค่ะ กำลังอยากชวน
ยังใช่ไหม
อยากชวน
อ่าอ่าชวนเลยครับชวนเลยครับ
อยากชวนทางวัดทำมากกว่าเพราะเรามีความรู้สึกว่าพอเข้าไปในวัดมนุษย์เราเนี่ย
อ่าชวนเลยครับ
คนรักดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอเห็นวัดจะรู้สึกร่มเย็นเป็นสุข แล้วก็จะไม่โลภ จะรู้ว่าจุดนี้คือจุดของความสมถะเรียบง่าย
ครับ
นะคะ อ่า พอเพียง แล้วก็อีกอย่างวัดก็มีหลวงพี่หลวงอาหลวงน้าหม่อมอยู่ตลอด
อ่า ที่ไปบิณฑบาตมาก็
น่าจะช่วยได้
อาจจะมีของเยอะของเหลือนะพี่อุ๋มเนาะ ของเหลือแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของ
ใช่หรือบางทีตักบาตรมาแล้วท่านท่านฉันไม่หมดนะเนาะ
พูดไม่ถูก ไม่ไม่ใช่ท่านฉันท่านฉันไม่หมดเป็นเป็นของก้นบาทดีกว่าพี่อุ๋ม พูดคำว่าของก้นบาทดีกว่า นะครับ
ไม่ได้ฉันก็มีนะลูก
อ่า อ่าไม่ได้ฉันก็มี
หรือบางทีก็อาจจะเป็นอาหารแห้งที่ท่านท่านพอเพียงแล้ว
อ่า อ่าใช่
ท่านอยากแบ่งปันต่อ
แล้วคนที่คนที่รับไปก็อาจจะรับไปอาจจะกินได้หลายวัน พี่อุ๋ม ครับนี่อาจจะ
วันหลังๆ วันวันหลังๆลองดูนะคะ
นะครับเดี๋ยวไปเราจะได้ไปถ่าย
จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
ภาพมา
คิดว่าคนไทยปรับตัวเร็วค่ะน้องศักดิ์
ครับ
พี่เชื่อ พอมีดราม่าแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย คนที่เขาอยู่ใกล้ๆในบริเวณนั้น ในบริเวณตู้นะคะ เขาก็ย่อมต้องคิดละ เฮ้ย ฉันต้องมีหน้าที่ ปกปักรักษาสิ่งที่คนอื่นเขามีน้ำใจ คุณมีหน้าที่เพียงแค่ดูแล อ่ะ เพราะธรรมชาติของจุดที่เป็นชุมชนทุกจุดจะมีกล้องวงจรปิด
ครับ
เห็นไหมคะ เราก็เลือกตู้ <laughs> ตรงที่มีวงจรปิด จะได้ดูพฤติกรรมอ่าแต่ละวัน
ครับ
แต่ละช่วง แต่ละเวลาไป แต่พี่เชื่อว่าไม่นานนัก
เพราะว่าถ้า ถ้าหน้าถ้าหน้าวัดบ้านบ้านพี่อุ๋มเนาะหน้าวัดบ้านพี่อุ๋มก็จะแบบ
ทุกอย่างก็จะเข้ารูปเข้ารอย
หน้าหน้าร้านคำหวานนะ
แต่วัดอยู่อยู่ลึกจากถนนเข้าไปเกือบกิโลนะคะน้องศักดิ์
ครับ
ตัว ตัว ตัววัดเอง ตัว ตัวเขตพัทธสีมาเอง อยู่ลึกเข้าไป คือด้านหน้าประตูเยื้องๆกับที่ร้านเราเนี่ยจะเป็นทางเข้า นะคะ จะเป็นทางเข้า ซึ่งหลายๆคนเดินไม่ไหว ก็มอเตอร์ไซค์จักรยานเข้าไปอีกประมาณเกือบเกือบครึ่งกิโลเมตรอะค่ะ
ครับ
ก็เลยอาจจะทำให้เราไม่สะดวกนัก แต่พี่เชื่อว่าในเมื่อจากเมื่อวาน ห้าตู้ วันนี้กลายเป็นสองร้อย เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พี่ว่าตัวเลข สองพัน ปิ่มๆเลย แล้วเขาคงไม่จำเป็นจะต้องเอาตู้ไปตั้ง คือขอให้อะไรก็ได้ที่เป็น เป็นโครงสร้างที่สามารถปิดเปิดได้ แล้วก็กันแมลง กัน
กันหมากันแมว
มด กัน อ่า
อ่าเนี่ย
อะไรอย่างนี้นะคะ
นะครับกันสัตว์กันสัตว์ ต่างๆพวกนกพวกหนูปูปีก ครับ
โอ้ปูด้วย
<laughs> มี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 พี่มี
อย่าลวงสิอย่าลวงสิ มันจะหลุย
ครับนี่แหละ ก็ถือว่า เป็นความตั้งใจเนาะ
ใช่เป็นเจตนาดีที่อยากแบ่งปัน
บางที
โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องลงทุนมากมาย เหมือนเจ้าของงานเขาบอกว่า สมมติคุณเข้าเซเว่น คุณซื้อนมมาสองกล่อง
ครับ
คุณหยิบแต่ตู้ปันสุกกล่องนึง แล้วคุณเอาไปกินกล่องนึง
ครับ
ทีนี้คนที่ได้นมไป อ่า หลังจากได้นมไปแล้ว ได้ขนมไปแล้ว กินอิ่มแล้ว ถ้าวันหน้าคุณมี
ครับ
คุณก็อาจจะเอานมเอาขนมมาไว้แทน เพื่อให้คนต่อๆไปได้กิน นะคะ เป็นการปันที่แบ่งปันความสุข แบ่งปันในสิ่งที่เราพอให้ได้ไม่เกินกำลังเรา ไม่ใช่คุณมาเอาไปเยอะๆ แล้วคุณก็หายไปเลย หรือคุณมา ทำหน้าที่เพื่อที่จะเล็งไปที่ตู้ปันสุข แล้วก็ไปเอาเอาอย่างนี้อย่างเดียว พี่เลยมองว่า โบราณนะเนาะ มองว่าใครก็ตามที่ได้ของมาเอาเปรียบเขามากินมาใช้
ครับ
โดยที่ไม่เห็นแก่ส่วนรวมน่ะ เขาเรียกเปรตนะคะ คงไม่มีใครอยากเป็นเปรตละมั้ง
อ่า ครับครับ
ถ้าเป็นคนไทยแท้ที่เป็นพุทธศาสนิกชน
นะครับอันนี้ก็ไม่อยากจะให้ให้ทุกคนเข้าใจอย่างนั้นเนาะพี่อุ๋มเนาะ ถ้า
ใช่
ถ้าถ้า คนที่คนที่มาทำบุญเนี่ยก็ก็คิดว่าเขาตั้งใจแล้วล่ะอยากจะเอาไปเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากันแต่ต้องคิดถึงคนที่เขายังไม่ได้กิน
ใช่ แต่คนที่มารับส่วนบุญน่ะ
ใช่ใช่ คนที่ยังไม่ได้กินก็ยังมีแต่ที่ไปเห็นเห็นมาเยอะๆนะครับ
ส่วนบุญเลยนะถ้าคนไหนเอาไปแบบเปรตเขาเรียกส่วนบุญ
หลายๆที่ครับหลายๆที่ไม่
แต่ถ้าคนไหนเอาไปแล้วก็กินพอมีพอใช้เรียกว่าแบ่งปัน คนที่มารับการแบ่งปัน เราให้ได้เท่าที่เท่าที่เรามีกำลังเนาะ
ครับ
พี่ก็เลยมองว่าอยากติดตามเรื่องนี้นะสักตลอดสัปดาห์นี้อยากคุยเรื่องนี้
อืม ก็สัปดาห์นี้แหละครับตู้ตู้แบ่งปันเราแต่ว่าวันนี้อาจจะขึ้น
ใช่ค่ะตู้ปันสุขนี่ค่ะ
ขึ้นผิดพลาดหน่อยแต่ว่าขึ้นขึ้นหัวข้อว่าร่วมแรงร่วมใจต้านภัยต้านภัยเฉยๆเพราะว่าเป็นภัย ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งภัย ลมฝน ภัยหลายๆอย่างภัยโควิดนะครับอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นจะเป็นตู้แบ่งปันตอนที่หนึ่งก็แล้วกันวันนี้เป็นเป็นตอน ชวนทุกท่านมาร่วมแบ่งปันกัน ครับอยู่ ก็ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับมาร่วมมาร่วมกับรายการของเราก็ได้นะครับอ่าร่วมกับรายการของเราก็ได้แล้วก็พิมพ์เข้ามานะครับแล้วจะไปแบ่งปันความสุขได้ที่ไหนนะครับเดี๋ยวให้พี่อุ๋มลองลองไปลองติดไปไปติดต่อ
เล่าให้เราฟัง เล่าให้เราฟังว่าคุณไปแบ่งปันที่ไหนอะไรอย่างไร
ที่ที่วัดก่อน ครับ ครับ
ศักดิ์พี่ว่าเอาอย่างนี้ถ้าในรายการนะคะ อ่าด้วยความที่มันเป็นโซเชียลอะเนาะ
ครับครับ
มันไม่จำเป็นต้องมีวัตถุมันไม่จำเป็นต้องมีรายการ
ครับ ครับ
มามาแจ้ง
ครับครับ
เอาเป็นว่าคุณไปเจอตู้ปันสุขที่ไหน
อ่า
และมีความคิดเห็นยังไง
ครับ
หรือว่าคุณต้องการที่จะให้เกิดตู้ปันสุขที่ไหน
ครับ
หรือคุณเองมีไอเดียอย่างไรกับเรื่องราวของตู้ปันสุขดีไหมคะ
อืมครับ
เอ่อเล่าสู่เราฟังพิมพ์มาในรายการก็ได้
อืม ครับครับ
พิมพ์ผ่านอะไรคะถ้าเกิดว่ามีใคร
อ่า นี่ครับ
ที่ดูแชร์ดูข้อมูลเราแล้วอยากที่จะ
สวัสดีครับคุณวินิตอ่าพี่อุ๋มคุณวินิตเข้ามาดูมาให้กำลังใจนะครับคุณวินิต
ครับผม ยินดีค่ะนายวิรุธ
อ่าพิทักษ์ พิทักษ์สวรรค์นะครับโอเค
อ๋อประธานชมรมวิทยุ
นะครับเราออกอากาศนะครับอ่ะ
อ่า
เนี่ยครับอ่าเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ก่อนเออได้ได้สองนิ้วสองนิ้วนะครับพี่อุ๋มนี่เป็นให้ให้กำลังใจกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างเงี้ยเขาใช่ใช่ให้ความหวังให้กำลังใจทุกทุกคนมีความหวัง
<laughs> เออขอบคุณ <laughs> อย่างนี้เหรอ อ๋อ
อย่างเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า
ยินดีค่ะ
อ่า finger finger อ่า to you หรือยังไงนี่แหละผมประมาณประมาณเนี้ย นะครับนะครับอ่ะอ่ะช่วยแชร์ด้วยนะครับคุณวินิตครับนะครับอ่ะทุกท่านนะครับช่วงนี้เราจะมีอ่าช่วงทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มหลังจากสองทุ่มก็ไปดูข่าว นะครับอ่ะก็ พูดถึงเรื่องตู้ปันใจนะครับทุกท่านก็อ่าปันสุข
ปันสุข
ปันสุขปันสุขไม่ใช่ปันใจแหมผมพูด
ต้องให้ทำ
ไม่นะครับ
ต้องให้ทำการบ้านแล้ว
อืมเพราะว่า
แหมตู้ปันใจก็โป้งสิคะ
อ่า ครับผมก็เพราะว่าอ่าตอนนี้จะเล่าให้ฟังหนึ่งสองสามสี่ห้า
ว่า
อ่าห้าจอกับหกหกกับจอจอจออ่ากับจอสมาร์ทโฟน มันก็เลยแปลว่า
เก่งโปวดก้นเว้ย
ตอนนี้ถ้าดูที่ดูจอสมาร์ทโฟนเนี่ยก็เพิ่งแบบมัน delay เดี๋ยวผมจะต้องไปตั้งใหม่ นะครับเพราะว่าตั้งแต่ละเซตของเซตพี่อุ๋มนี่ก็จะตั้งไว้อีกเซตหนึ่งของเซตบกเก่งก็จะต้องไปเซตอีกเซตหนึ่งอันนั้นเขาเสถียรแล้วอันนั้นเซตนั้นเขาเสถียรแล้ว
ใช่
นะครับเซตพี่อุ๋มนี่คิดว่าประมาณอีกสักวันสองวันก็ก็จะน่าจะเสถียร
ครับ เพิ่งเริ่มนับหนึ่ง
นะครับ อ่าเดี๋ยวเสถียรทำมือก็จะ มาร่วม ให้สัมภาษณ์
เป็นอีกเซตหนึ่ง
เขาจะให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็อาจจะเป็นยกไปเดี๋ยวขอให้เวลาเขาว่างก่อน ช่วงนี้นะครับเพราะว่าเขาออกอัลบั้มใหม่ตอนนี้ก็เอาเพลงของเขามาเปิดขออนุญาตจากเขาแล้วนะครับแล้วก็ว่างเดี๋ยวเขาเข้ามาร่วมอาจจะได้เห็นหน้าเห็นตากันอย่างเงี้ยนะครับพี่อุ๋ม
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม อ่ะช่วงท้ายรายการพี่อุ๋มครับช่วงท้ายรายการพี่อุ๋มจะมีอะไรที่จะฝากเหลืออีกประมาณสักสองนาทีนะครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
มนุษย์เราเขาบอกว่าเราเกิดมาร่างกายก็ไม่ใช่ของเรานะคะ เราแค่เช่ามาเป็นชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นเอง
ครับ
สมองความนึกคิดต่างๆของเราที่กำลังเกิดขึ้นที่กำลังเป็นอยู่นั้น อยากให้คุณเลือกใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราและคนรอบข้าง
ครับ
มากกว่าจะคอยเอาเปรียบกัน มากกว่าจะคอยจับผิดกัน หรือมากกว่าจะคอยใส่ร้ายกันเฉยๆ เพราะโลกไม่ใช่ของเราคนเดียว
ครับ
ยังเป็นเรื่องของครอบครัวเรา ลูกหลานเรา
ครับ
หรือทายาทที่จะสืบต่อจากลูกหลานเราไปกันวันข้างหน้า
ครับ
เราทำวันนี้ให้ดูดีไว้ เพื่อคนข้างหลังจะได้คิดถึงเราในแง่ดี คิดถึงในสิ่งที่เราร่วมแบ่งปัน ไม่ใช่สิ่งที่เราไปฉกฉวยจากใคร
ครับ
ข้อคิดวันนี้จากตู้ปันสุข ขอให้มีความสุขทุกท่าน และพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ ที่นี่กับเรื่องราวชวนคุยชวนคิดกับปินและศักดิ์ลาย วันนี้ลาจากไปแล้ว
ครับ ขอบคุณมากครับพี่อุ๋มครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีและมีความสุขนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ
อ่ะ นะครับสำหรับพี่อุ๋ม ปินกองจันทึกนะครับสำหรับรายการของเรานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังครับ